เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Cookierun Tower of Adventure กันอีกแล้ว แล้วก็ในคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำกิจกรรมของทางฝั่ง Cookierun ศึกคุกกี้หนีเตาอบนะผม ครบรอบ เก้า ปี เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการทำแต่ละ mission เลยนะผมว่าต้องทำยังไงบ้าง งั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้ก็คือหน้าตาของกิจกรรมของทางฝั่งคุกกี้รันศึกคุกกี้หนีเตาอบนะผม ก็คือเราจะต้องไปเล่นคุกกี้รันภาคนั้นเนาะ เพื่อมาทำ mission ตรงนี้นะผมนี่ตรงนี้เลยนะ มีทั้งหมด ห้า mission ด้วยกัน แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละ mission เลยนะว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะผม เริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือทุกคนจะต้องไปโหลดคุกกี้รันภาคศึกคุกกี้หนีเตาอบก่อนนะผม หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Cookierun Ovenbreak นะผม ก็ไปสามารถโหลดได้เลยนะนี่ หน้าตาไอคอนแบบนี้เลยนะผม ให้ทุกคนไปโหลดมานะ แล้วพอทุกคนโหลดคุกกี้รันภาค Ovenbreak มาแล้วเนี่ย ให้ทุกคนทำการเชื่อมต่อบัญชี DevPay ด้วยนะผม ทั้งของ Tower แล้วก็ของฝั่ง Ovenbreak เนี่ยจะต้องเป็นบัญชี DevPay เดียวกันนะผมถึงจะสามารถทำภารกิจตรงนี้ได้นะ ถ้าใครที่ไม่รู้วิธีการเชื่อมต่อบัญชี DevPay นะผมก็ให้ทุกคนคลิกเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะผมวิธีเชื่อมบัญชี DevPay ตรงนี้นะ ทีมงานเขาได้บอกวิธีไว้เรียบร้อยแล้วนะผมเนี่ยเราก็เราก็คลิกมานะผมคลิกตรงนี้นะ พอทุกคนเข้ามาในหน้าต่างนี้แล้วทุกคนก็ทำตามขั้นตอนที่ทางเกมเขาบอกมาได้เลยนะผมนี่ก็ขั้นตอนที่ หนึ่ง หาปุ่มล็อกอิน DevPay ที่หน้าจอตั้งค่า ของทั้งคุกกี้รันศึกคุกกี้หนีเตาอบแล้วก็ของทาง Cookierun Tower of Adventure ด้วยนะผมนี่นะ ให้ทุกคนทำการเชื่อมต่อ DevPay ทั้ง สอง เกมนะครับผม แล้วจะต้องเป็น DevPay เดียวกันด้วย แล้วก็ทำการเชื่อมต่อ DevPay ของแต่ละเกมได้เลยนะผม ถ้าทุกคนไม่รู้ก็ดูตามตรงไฮไลท์เหลืองนี้ได้เลยนะ ไปที่ตั้งค่าแล้วก็ตั้งค่าบัญชีนะผม แล้วก็ดูตามรูปภาพได้เลยนะ แล้วก็ของทางฝั่ง Cookierun Tower of Adventure ก็ให้ไปที่ตั้งค่าสิ่งแวดล้อม บัญชีแล้วก็ข้อมูลบัญชีได้เลยนะผมนี่ตามรูปภาพเลยนะ พอทุกคนทำการกดปุ่มล็อกอินด้วย DevPay เสร็จแล้วให้ทุกคนมาที่ขั้นตอนที่ สอง ต่อเลยนะผมทำตามดอกจันตรงนี้เลยนะ ดูอย่างอันแรกนะผม ต้องล็อกอินด้วยบัญชีเดียวกันเดียวกันนะผมเท่านั้น คือทุกคนจะต้องทำการเชื่อมบัญชี DevPay เดียวกันเท่านั้นนะผมถึงจะสามารถทำ mission ตรงนี้ได้นะ แล้วก็เชื่อมต่อด้วยหนึ่งวิธีอะไรก็ได้นะผม สมมุติว่าทุกคนเชื่อมต่อด้วย Google ตรงนี้นะผม ก็ล็อกอินด้วย Google อีกเกมหนึ่งด้วยเหมือนกันนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าทุกคนนะมี DevPay ของทางฝั่ง Cookierun Tower of Adventure แล้วเนี่ย แล้วพอมาฝั่งคุกกี้รันศึกคุกกี้หนีเตาอบอะทุกคนก็สามารถกดปุ่มล็อกอินด้วย DevPay ได้เลยนะผมก็จะสามารถเชื่อมต่อ DevPay เดียวกันได้แล้ว ให้ทุกคนทำยังไงก็ได้ที่จะต้องเชื่อมต่อ DevPay เดียวกันนะผมอ่าพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำ mission กันเลย เริ่มจาก mission ที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะผมช่วยเหลือหมีเยลลี่ สำหรับ mission ที่หนึ่งนะผมก็คือต้องช่วยหมีตัวนี้นะผมนี่หมีตัวนี้เลยนะหมีตัวสีเหลืองตัวนี้ ตัวนี้คือหมีเยลลี่ที่เราต้องช่วยนะผมนี่ตัวนี้เลยนะ และวิธีการช่วยเหลือหมีเยลลี่ต้องทำยังไง ก็สำหรับใครที่เพิ่งโหลดมานะผมหมีเยลลี่อ่ะมันจะอยู่ตรงแถวใกล้ๆปุ่ม play ตรงนี้นะ มันจะเป็นสีดำๆแล้วมันจะขึ้นคำว่าพาฉันออกไปที แล้วทุกคนก็ทำการจิ้มไปได้เลยนะผม แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่หมีเยลลี่ขอร้องมานะครับผมทำไปเรื่อยๆนะ พอทำครบแล้วเนี่ยหมีเยลลี่อ่ะมันก็จะมาโผล่ตรงกลางหน้าจอแบบนี้ให้เราจิ้มได้เลยนะผมนี่นะ อันนี้คือเราช่วยเหลือสำเร็จแล้วนะผมนี่ คือมันเป็นแค่คู่มือในการสอนวิธีเล่นภายในเกมเฉยๆนะผม นั่นแหละ เราก็ทำตามที่มันขอร้องมาทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ พอทำเสร็จแล้วก็จะเป็นหมีน่ารักน่ารักแบบนี้มาอยู่ตรงกลางจอเลยผมนี่ ถ้าเราช่วยเหลือสำเร็จอ่ะมันจะต้องเป็นแบบนี้นะผมนี่ คือถ้าทุกคนช่วยเหลือสำเร็จแล้วมันก็จะสามารถขยับแบบนี้ได้อย่างอิสระเลยนะผม ทั่วๆหน้าจอเลย อันนี้คือเราทำสำเร็จแล้วนะ mission ที่สอง วิ่งถึงผลัดที่ห้าที่โหมด Breakout สรุปผลประจำสัปดาห์สำหรับ mission ที่สองนะผมก็คือให้ทุกคนมาที่ปุ่ม Play ตรงนี้เลยนะ กดมาที่ปุ่ม Play แล้วก็มาที่โหมด Breakout อันนี้นะผมนี่ Breakout อันนี้นะ กดเข้ามา แล้วจากนั้นทุกคนก็มาเล่นในโหมดสรุปผลประจำสัปดาห์ที่หนึ่งหรือว่าอันที่สองก็ได้นะผมนี่มีสองอันนี้นะ ทุกคนเล่นอันไหนก็ได้ แต่ว่าจะต้องเล่นให้ถึงผลัดที่ห้านะผมอ่าสมมติว่าเอาสัปดาห์ที่สองแล้วกันนะ คือโหมดเนี้ยมันจะเป็นโหมดที่สามารถเล่นคุกกี้ได้หลาย ๆ ตัวนะผม แต่ว่าในกิจกรรมมันบอกว่าให้ทำถึงผลัดที่ห้าเท่านั้นใช่ไหมทุกคนก็แค่วิ่งคุกกี้ถึงผลัดที่ห้าเท่านั้นก็ได้ของรางวัลแล้วนะผมอ่ะก็ทำแบบนี้เลยเนาะกด play แล้วก็กด play ไปเลยนะผม อันนี้คือคุกกี้ผลัดแรกนะผม ทุกคนก็เข้ามาแล้วก็วิ่งนิดหน่อยก็พอ แล้วจากนั้นก็กดออกได้เลย แล้วต่อมาก็วิ่งต่อด้วยผลัดที่สองแบบนี้นะผมนี่ก็กดวิ่งผลัดแบบนี้มาเรื่อยๆเนาะจนถึงผลัดที่ห้านั่นเองอ่ะเนี่ยก็วิ่งมานิดหน่อยแล้วก็กดออกได้เลยอ่ะผลัดที่สามต่อมา ผลัดที่สามก็วิ่งไปนะผมวิ่งไปก็รับเยลลี่สักหน่อยก็ได้เนี่ยรับแค่เนี้ยปุ๊บแล้วก็กดเลิกเล่นแล้วก็ไปผลัดต่อไปได้เลย นี่ตอนนี้แป๊บๆก็มาผลัดที่สี่แล้วนะ นี่มาเรื่อยๆเลย อ่ะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็กดออก ต่อมาผลัดที่ห้านะผมนี่คือผัดอันนี้คือผลัดที่เราจะต้องทำนะผมนี่ผลัดนี้อ่ะเราก็เล่นให้ถึงผลัดที่ห้าเนาะเล่นไป นี่ก็วิ่งนิดหน่อยจุ๊บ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 อ่ะแล้วก็กดออกได้เลย แค่นี้เราก็วิ่งถึงผลัดที่ห้าแล้วนะผมนี่แบบนี้เลยนะ เนี่ยพอทุกคนวิ่งถึงผลัดที่ห้าเสร็จแล้วอ่ะทุกคนก็สามารถไปดูที่รางวัลในเกมฝั่ง Tower of Adventure ได้เลยนะผม อันนี้คือ mission ที่สองนะผมก็ไม่มีอะไรยากเย็นเลยนะผมทำตามผมได้เลย mission ที่สามขึ้นสู่ระดับ Diamond ห้าครั้งที่ Cookie Challenge สำหรับ mission ที่สามนะผมก็ให้ทุกคนมาที่โหมดนี้เลยนะผมนี่ก็กดเข้ามานะ แล้วก็ให้มาเล่นที่โหมด Cookie Challenge อันนี้เลย แล้วก็กดเข้ามา จากนั้นมันก็จะมีคุกกี้หลาย ๆ ตัวเลยนะผม ให้ทุกคนทำการเล่นให้ถึงระดับ Diamond ทั้งหมด ห้า ครั้งคุกกี้ตัวอะไรก็ได้นะผมอ่าสมมติว่าเป็นคุกกี้รส Milky Way นะ แล้วก็เราก็ต้องเข้ามาดูก่อนว่าคุกกี้แต่ละตัว เอ่อระดับ diamond นะมันต้องทำแต้มให้ได้เท่าไหร่นะผมก็คลิกเข้ามาที่ตรงนี้เนาะแล้วก็มาดูที่ส่วนของรางวัลแล้วเราก็เลื่อนลงมาดูว่าระดับ diamond เนี่ยจะต้องทำคะแนนให้ได้เท่าไหร่นะผมอย่างเช่นคุกกี้รสมิลกี้เวย์เนี่ยจะต้องทำคะแนนให้ได้ถึงห้าร้อยสิบล้านคะแนนเพื่อที่จะทำให้ถึงระดับ diamond นะผมอย่างนี้นะทำอย่างเงี้ยทั้งหมดห้าตัวด้วยกันมันอาจจะยากเกินไปสำหรับคนที่เพิ่งโหลดเกมคุกกี้รันศึกคุกกี้หนีเตาอบมาใหม่เนาะผมก็จะมีวิธีแนะนำนะผมก็คือทุกคนมาที่ตรงนี้ก่อนและให้ทุกคนอ่ะเลื่อนมาที่ข้างล่างสุดเลยนะผมเลื่อนมาที่ข้างล่างสุดเลยนะแล้วผมแนะนำว่าให้มาเล่นคุกกี้แบบว่าคุกกี้ตัวแรกๆพวกเนี้ยมันจะง่ายที่สุดนะผมเนี่ยพยายามเล่นคุกกี้ตัวแรกๆพวกนี้นะคือทำไมผมถึงแนะนำให้เล่นคุกกี้ตั้งแต่ข้างล่างสุดนะผมก็เพราะว่าคะแนนระดับ diamond น่ะมันจะเรียกว่ามันทำได้ง่ายมากๆแล้วก็มันจะเหมือนจะเป็นตัวที่แจกด้วยไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะผมแต่ไอ้คุกกี้ตั้งแต่แถวล่างๆตรงเนี้ยมันจะสามารถทำระดับ diamond ได้ง่ายนั่นเองสมมุติว่าเป็นคุกกี้ผู้กล้าหาญนะผมนี่แล้วเราก็คลิกเข้ามาเลยนะแล้วเรามาดูที่คะแนนในการทำนะผมว่าทำไงให้ถึงระดับ diamond นี่ก็จะใช้คะแนนเพียงแค่ยี่สิบห้าล้านเท่านั้นซึ่งน้อยมากๆนะผมเนี่ยเนี่ยก็ดูตามนี้เลยเลยนะคนที่เขาทำได้ยี่สิบหกล้านเนี่ยเขาใช้แค่คุกกี้เลเวลหนึ่งใช้สัตว์เลี้ยงเลเวลหนึ่งแล้วก็สมบัติเวลหนึ่งเท่านั้นเองคือเราไม่ต้องการอัพคุกกี้อะไรเลยคือเราก็จะสามารถถึงระดับ diamond ได้ง่ายๆเลยอันนี้ก็คือผมแนะนำเลยเนาะก็ทำตามได้เลยนะผมอันนี้คือวิธีที่จะขึ้นระดับ diamond ได้เร็วๆถ้าเปรียบเทียบกับพวกคุกกี้ที่มันแบบว่ามาทีหลังอะไรแบบนี้คือคะแนนในการทำ diamond อ่ะมันจะยากกว่าผมเลยแนะนำว่าให้ทำคุกกี้แบบว่าตัวแรกๆแบบเนี้ยมันจะง่ายมากๆเลยนะผมก็คือต้องทำอย่างเงี้ยห้าตัวนะผมอ่ะสมมติว่าเป็นกล้าหาญแล้วหนึ่งตัวใช่ไหมตัวต่อมาก็ให้เป็นคุกกี้ฮีโร่ก็ได้นะผมคุกกี้ฮีโร่ก็ทำได้ง่ายเหมือนกันก็ดูคะแนนว่าเท่าไหร่นี่เห็นไหมยี่สิบสี่ล้านใช้คุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงเลเวลหนึ่งสมบัตินี่คือไม่มีเลยนะเนี่ยอันนี้เราก็ได้มาแล้วนะสอง diamond นะผมเนี่ยสอง diamond ต่อมาเป็นคุกกี้รสเลมอนอ่ะคุกกี้รสเลมอนเนี่ยเราก็มาดูคะแนนกันนะผมเนี่ยทำให้ได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านเท่านั้นเองแล้วเนี่ยเห็นไหมใช้คุกกี้เลเวลหนึ่งใช้สัตว์เลี้ยงเลเวลหนึ่งก็สามารถถึงระดับ diamond ได้ง่ายดายเลยนะผมอันนี้ก็คือสามตัวแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูให้ครบทุกตัวเลยดีกว่าเอาเป็นซากุระก็ได้อ่ะลองคุกกี้รสซากุระดูนะผมซากุระก็ทำให้ได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านอ่ะนี่ก็ได้สี่ตัวแล้วนะแล้วก็ตัวสุดท้ายเอาเป็นคุกกี้กัปตันไอซ์ละกันคุกกี้กัปตันไอซ์ทำให้ได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยเก้าสิบล้านใช้คุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงเลเวลหนึ่งเนี่ยแค่นี้ก็คือครบห้า diamond แล้วนะผมสังเกตอะไรไหมว่าไอ้ที่ผมแนะนำมาทั้งหมดห้าตัวเอ่อคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงอ่ะใช้เลเวลหนึ่งหมดเลยถูกไหมคือแค่นี้เลยทุกคนก็จะสามารถเข้าสู่ระดับ diamond ทั้งหมดห้าครั้งได้แล้วแล้วทุกคนก็จะทำ mission สามสำเร็จได้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง mission ที่สี่ดูผลการแข่งขันห้าครั้งที่โหมดสนามแข่ง mission ที่สี่ทุกคนก็มาตรงนี้เลยนะผมนี่ก็กดคลิกเข้ามาแล้วก็มาที่โหมดโหมดสนามแข่งอันนี้นะผมนี่อันนี้คือ mission ที่สี่นะก็กดเข้ามา จากนั้นทำยังไงต่อ คือทุกคนจะต้องทำการกดเล่นกด play ตรงนี้นะผม เล่นแล้วก็ต้องเล่นให้จบด้วยนะ เล่นแล้วก็ดูสรุปผล ทำอย่างเงี้ยทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกัน แล้วถึงจะสามารถเคลียร์ mission ที่สี่ได้นะผม อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะ ก็เข้ามาหน้าแบบนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนกด play แบบนี้เลยนะ แล้วมันก็จะทำการหาคู่แข่งนะผม จากนั้นเราก็ทำการวิ่งเข้าไปเลย นี่วิ่งเข้าไปเลยนะผมนี่ เราก็ต้องเล่นแบบนี้นะ เนี่ยเล่นแบบเนี้ย ให้ครบทั้งหมด ห้า ครั้ง อ่ะแล้วเราก็เล่นแบบนี้ไปเลยนะผม เล่นให้มันหมดเวลายันสรุปผลเลยนะ นี่แล้วเราก็เล่นไป อ่ะสมมุติประมาณนี้แล้วกันนะผม ก็เล่นแค่นี้ก็ได้ หรือว่าจะเล่นให้จบเลยก็ได้นะผม พอเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดปุ่ม finish ตรงนี้ด้วยนะผม นี่กดปุ่ม finish ด้วยนะ ก็คือถ้าเรากดปุ่ม finish กันทุกคนน่ะ มันจะได้สรุปผลได้เร็วยิ่งขึ้นนะผม จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ก็อย่าลืมที่จะกดทุกครั้งนะผมสำหรับในการเล่นแต่ละรอบเนาะ อ่าเรียบร้อยแล้วต่อมาก็จะเป็นการดูผลการแข่งขันนะผมนี่ อ่านี่ก็จะเป็นการสรุปผลเลยนะผมนี่ก็คือต้องทำแบบนี้เลยนะผม วนไปทั้งหมดห้ารอบด้วยกัน ประมาณนี้เลยนะผมนี่นะ mission ที่ห้า วิ่งห้าครั้งที่ขบวนรถไฟท่องแดนฝันสำหรับ mission สุดท้ายนะครับผมก็คือให้เข้ามาที่โหมดนี้เลยนะ ท่องรถไฟสายความฝันนี้เลยนะผมนี่ก็เข้ามาได้เลย แล้วก็เหมือนตอนแรกอ่ะน่าจะต้องคุยกับ เอ็น พี ซี ก่อนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะผมก็ใช้คุกกี้กล้าหาญเนี่ยไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะผมพอคุยคุยเสร็จแล้วเนี่ย ให้ทุกคนมาที่ออกเดินทางตรงนี้นะผม เนี่ยแล้วมันก็จะมีให้เล่นโหมดต่างๆนะผมนี่ก็กดไปที่นี่ แล้วก็ทำการวิ่งทั้งหมดห้าครั้ง แค่นั้นเลยก็กดเข้าไปเลยนะผมนี่กดวิ่งไปเลยนะ นี่แล้วเราก็วิ่งนิดหน่อยก็ได้วิ่งนิดหน่อยแล้วก็กดออก ทำแบบนี้ทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันนะผมแล้วก็ได้รางวัลมาแล้วนั่นเองอ่าแล้วก็ขอแวะนิดนึงนะผมสำหรับใครที่อยากจะ add ผมในเกม Cookierun Ovenbreak เนาะก็สามารถ add มาได้นะผมก็ ไอ ดี ก็ตรงนี้เลยนะผมนี่นะ ไอ ดี ก็สามารถ add มาได้เลยคือคุกกี้รันภาคนี้คือผมเล่นมานานมากแล้วแหละแต่ก็คือไม่เคยทำลงช่องเลยเนาะก็ส่วนใหญ่จะเป็นภาค Tower มากกว่าแต่แต่คือผมก็เล่น Ovenbreak ด้วยแล้วเผื่อมีใครที่แบบว่าเล่น Ovenbreak ด้วยกันก็สามารถ add มาได้นะผมเดี๋ยวผมกดรับให้ทุกคนเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับการทำกิจกรรมของทางฝั่ง Cookierun Ovenbreak ครบรอบ เก้า ปีคุกกี้รันศึกคุกกี้หนีเตาอบนะผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับผม